สวัสดีครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ในตระกูล FC ที่จะเจออยู่ จะเจออยู่บ่อยๆ เคสนี้ผมเจอมา สองสาม เคสละ ก็คือ จะเป็นรุ่นหน้ากว้างที่เป็นหน้าเมตรสี่สิบหรือเมตรหกสิบครับ อาจจะเจอปัญหาเรื่องเวลาวิ่งเช็ค เครื่องวิ่งเช็คลูกล้อ มันเช็คได้บางล้อ อ่า อาจจะล้อหนึ่งเช็คได้ ล้อสองเช็คได้ ล้อสามเช็คไม่ได้ แล้วไปล้อสี่เช็คได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเช็คไม่ครบสี่ล้อ มันก็จะขึ้น error อ่า ว่าตำแหน่งลูกล้อไม่ตรงทั้งๆที่เราวางตำแหน่งล้อตรงตรงล็อกอยู่แล้ว เพราะรุ่นนี้มันจะมีเป็นเป็นล็อกอยู่แล้วครับ มันจะมันจะเลื่อนแล้วก็มันจะเป็นล็อกของมันอยู่แล้ว ซึ่งซึ่งมันไม่ได้ขยับได้นิดหน่อยไม่ได้อะไรเงี้ยมันต้องลงล็อกของมันอยู่แล้ว ถ้าเจออาการเคสนี้ครับ ให้หันกลับไปดูหลังเครื่องครับ มันจะเจอกรณีบางทีเราใส่วัสดุเกิดมันโก่งครับ แล้วว่าระหว่างตัดมันชน อ่า จะเห็นเนี่ยครับไอแผ่นเนี้ย อันนี้จะอยู่หลังเครื่องนะครับ จะอยู่หลังหลังหัวตัดเลย มันจะมีไอตัวเนี้ยครับ ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นเซ็นเซอร์เช็คตำแหน่งลูกล้อนี่แหละ อ่า เวลามันวิ่งผ่าน เวลามันวิ่งผ่านชุดล้อ อ่าเห็นไหมผมดันไป อ่าเวลามันวิ่งผ่านเนี่ยครับ อ่า ถ้าเกิดมันชนนะครับ แล้วมันก็จะลอย คือมันจะลอยขึ้นมา แล้วมันก็มันจะไม่ ไอตัวเซ็นเซอร์ตรงเนี้ย มันจะไม่ผ่านจุดของลูกล้อ ก็ถ้าซื้อสังเกตปกติมันต้องได้ฉากกับเครื่องพอดี แต่ถ้ามันเกิดแหงนขึ้นครับแหงนขึ้นอย่างเงี้ยมากๆ แล้วก็ให้กดลงมา กดลงมานิดนึง กดลงมาเสร็จแล้ว ก็คือเอามือดันเช็คเลย ก็เช็คว่ามันวิ่งผ่านลูกล้อได้ไม่ชนอะไร อ่า เราขยับล้อ อ่า ถ้าไม่ชนอะไรก็โอเค ครับ แค่นี้เช็คประมาณนี้แล้วก็ลองใส่วัสดุลอง test ได้เลย ขอบคุณครับ